นำรวมทางนี้เลขเด็ด4เจ้าแม่ นักแนะแนวทาง งวดนี้ 30 ธันวาคม มัดรวมมาแล้วเลขเด็ดหวยดัง 30 ธันวาคม 64 นักแนะแนวทางเลขเด็ดชื่อดังคอหวยห้ามพลาด ตามหาซื้อกันให้ทันจ้า เข้าใกล้วันมากขึ้นเท่าไหร่ เจ้าพ่อเจ้าแม่นักแนะแนวทางเลขเด็ดชื่อดังออกมาปล่อยเลขให้คอหวย และนักเสี่ยงโชคได้ตามซื้อกัน เจ้าเก่าเจ้าเดิมกับเจ้าแม่ แม่น้ำหนึ่งพิรดาธนโชติจินดา หรือหวยแม่น้ำหนึ่งที่งวดนี้ให้เลขเด็ด 2 ตัว 3 ตัวตรงๆ จนกลายเป็นเลขเด็ดขายดี หาซื้อไม่ได้แล้ว คือเลข 3 ตัว 231 2 ตัว 23 20 อีกคนหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสแรงสุดเจ๊นุกบารมีมหาเฮง ที่กลายเป็นพูดถึงอีกคนหนึ่ง สำหรับคอหวยและนักเสี่ยงโชค หลังจากเคยได้เลขเด็ด 3 ตัวแตกมาแล้ว 3 งวดติดกัน เจ๊นุกบารมีมหาเฮงก็ปล่อยเลขมาทั้ง 2 ตัวและ 3 ตัวตรง ให้คอหวยได้ติดตาม ซื้อกันอีกแล้ว คือเลข 3 ตัวตรง 015 เลข 2 ตัว 15 05 01 และเลขที่ชอบ 018 016 อีกคนหนึ่งที่มาแรง สุดในยุคนี้เลยหนีไม่พ้นเจ๊ฟองเบียร์ 888 ครึ่งปีหลังที่ผ่านมา เจ้าตัวสร้างสถิติถูกติดต่อกันหลายงวดมาแล้ว งวดนี้เจ๊ฟองเบียร์ก็ได้ให้เลขเด็ด 2 และ 3 ตัวตรงมาแล้ว คือเลขท้าย 2 ตัว 81 86 88 87 และเลข 3 ตัว 587 อีกหนึ่งคนแนะแนวทางเลขเด็ด ให้เลขเด็ดสุดปัง ถูกติดกันมาหลายงวดแล้ว นิดหน่อยพารวย งวดให้มาก่อนแล้วเลขเด็ด สูตร 3 ตัวตรงห้ามพลาดหาซื้อด่วนมาแน่นอน ให้เลข 350 ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขมากๆนะคะ โชคดีถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 1 ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวสารจาก Bye Today